พาทุกคนมาดู ดอกไม้ป่ากันนะคะ โอ้โห บานสะพรั่งเลยค่ะตอนนี้ ดูสิคะ บานสะพรั่งเลยค่ะ อยู่บนเขา สีชมพูนะคะ Everlasting ค่ะทุกคน สวยมากๆเลย เดี๋ยวพาเดินดูกันนะคะ สัก ต้องขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ เป็นดอกไม้ป่านะคะ ที่เกิดตามธรรมชาติ นี่นะคะ เต็มไปหมดเลย อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่าแดดนะคะ มาตอนบ่ายแล้วค่ะ โอ้โห สวยมากๆเลยค่ะ ไปดูทางนู้นเห็นละ โอ้โห ทางนู้น เยอะมากๆเลย นี่ค่ะทางเดิน โอ้ ปีนเขา ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ นี่ เดินขึ้นไปข้างบน โอ้โห มีจิงโจ้ด้วย เห็นกันไหม ไป เดินต่อ โอ้โห เห็นละค่ะ อยู่ทางนู้น เดี๋ยวซูมให้ดู เห็นไหมคะ สีชมพูอยู่ทางนู้น ป่ะ เดี๋ยวเราเดินไปกัน นี่นะคะ วิวค่ะ โดยรอบ เอาละค่ะ เดินไปทางนู้น เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้ว ดงดอกไม้ป่า อยู่ทางนู้น เดี๋ยวไปดูกันเนาะ โอ้โห ข้างบนนั้นก็สวย เห็นละ เดี๋ยวไปดูทางนั้นก่อน เดินไปทางนี้ก่อนละกันเนาะ โอ้โห สวยมากเลยค่ะ มุมนี้ ทุกคน ดูดอกไม้ป่า โอ้ ทุกคน ดูมุมนี้สิคะ สวยมากเลย เดี๋ยวเราพาเดินขึ้นไปดูวิวเนาะ โอ้โห ดูดอกไม้ ดอก Everlasting สวยมากๆเลยค่ะ โอ้ โห โอ้โห สวยมากๆเลย ว้าวมากเลย เห็นกันไหมคะ สีชมพู โอ้ มีจิงโจ้ด้วยเหรอ ซูมทันไหม เห็นกันไหมคะ จิงโจ้อยู่ทางนู้น ยืนมองเราอยู่ โอ้โห ทุกคนคะ ดูความงามของดอกไม้ป่ากันค่ะ โอ้โห เห็นกันไหมคะ ดอกไม้ป่านี้เกิดเองนะคะ ตามธรรมชาติ อยู่บนเขาค่ะ โอ้โห สวยมากๆเลย เดี๋ยวเราเดินไปทางนี้กันแล้วกันเนาะ เราเห็นเขาเกิดเยอะเลยตรงนี้ โอ้ทุกคน